แอนจะถาม
จะรีบแขกเข้าชา
เข้าชาพรีเซนเตอร์ได้ไหมเออพี่ออนนิดนึงโอเค
เวลาได้
แบบนี้ได้ทุกคน
นะ5 4 3 2อาเบลครับวันนี้มานั่งแค่เป็นพรีเซนเตอร์ของกิฟฟารีน
ค่ะก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาร่วมงานกับกิฟฟารีนค่ะ ก็เป็นในฐานะพรีเซนเตอร์ของกิฟฟารีน REJU GLOW ซีรั่มนะคะซีรั่มผิวกระจกค่ะยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
คือประทับใจเพราะว่าทางกิฟฟารีนส่งมาให้เราลองใช้ก่อนค่ะก็ได้ใช้ไปโอ้ยไม่นานเลยคือมันเห็นผลที่ดีมากๆรูขุมขนก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวก็มีความฉ่ำน้ำอุ้มน้ำด้วย เราไม่สามารถปล่อยให้ผิวเราแห้งได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวริ้วรอยจะมาค่ะ ก็ตัวนี้จะช่วยเรื่องความฉ่ำน้ำด้วยค่ะเซรั่ม
เรียกว่า
ผิวใสผิวกระจก
เรียกว่าตอบโจทย์กับสาวๆในยุคนี้ที่ต้องการดูแล
คือเอาจริงแล้วว่ามันเข้ากับเทรนด์ตอนนี้ที่เขาจะต้องเป็นแบบผิวกระจกผิวใส ซึ่งตัวนี้ซีรั่มตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้
เนื้อสัมผัสเซรั่มตอนได้ใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
คือเราว่ามัน กำลังพอดีไม่เหลวเกินแล้วก็แบบไม่เหนียวไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลยค่ะคือทาลงไปแล้วมันก็จะซึมลงไปกับผิวแล้วว่าจะสามารถเห็นได้เลยว่าผิวลองทาดูทีละข้างก็ได้แล้วก็จะเห็นว่าอีกข้างหนึ่งที่ทาเนี่ยก็จะแบบมีความเงาเงาอย่างเงี้ยค่ะเขาจะช่วยกักเก็บน้ำในผิวเราด้วยค่ะ
เห็นมีโอกาสได้ถ่ายโฆษณา มีด้วยเป็นยังไง
ใช่ค่ะตอนที่ถ่ายโฆษณาก็เป็นหนังผิวที่มีการบู๊เยอะมากค่ะ มันเหมือนกับว่าแม้ว่า เปรียบเทียบกับชีวิตว่าแม้ว่าเราจะเจออะไรมา แต่ว่าเรามีชัยชนะที่อยู่ข้างหน้าเช่นเดียวกับผิวของเราไม่ว่าจะเจอแบบสิ่งหนักมากแค่ไหนนะถ้าเราเจอซีรั่มตัวนี้ก็จะสามารถแบบกู้ผิวของเราให้แบบสวยงามได้
สนุกไหมกับการถ่ายทำเบื้องหลัง
สนุกค่ะแปลกใหม่ด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่แบบเฮ้ยมันเร้าใจมีความแบบ เอ้ยจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่ามาอยู่ในครอบครัวดีเรารู้สึกยังไงบ้าง
คืออบอุ่นมากๆครอบครัวกิฟฟารีนค่ะคือ อันดับหนึ่งเลยคือเบลรู้สึกมั่นใจแล้วก็ไว้วางใจในตัวแบรนด์เพราะว่าเขาอยู่กับเบลมา 28 ปีแล้วก็ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมามากมายก็รวมถึงซีรั่มตัวนี้ที่เขาทำการทดลองมาแบบหลายสูตรมากๆกว่าจะได้ออกมาเป็นสูตรนี้แล้วตัวเบลเองก็ได้ลองใช้ก่อนแล้วด้วยก่อนที่จะออกมาพูดแล้วก็ออกมา present ให้ทุกคนได้ฟังก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากให้ทุกคนให้การตอบรับกับกิฟฟารีน REJU GLOW ซีรั่มตัวนี้เยอะๆนะคะ
สุดท้ายฝากอีกนิดนึงไปอีกรอบนึงครับ
ค่ะก็ฝากด้วยค่ะกิฟฟารีน REJU GLOW ซีรั่มนะคะ สามารถบอกรักผิวของคุณด้วยตัวนี้เลยค่ะซีรั่มฉ่ำ glow
ส่วนอนุโมทนาบุญด้วยเห็นร่วมทำบุญกับพี่บุ๋มนะ1 ล้าน
อ๋อค่ะก็
เป็นไงบ้าง
เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆแล้วกันนะคะ ที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยค่ะทางภาคเหนือแล้วก็ทุกภาคเลยรวมถึงทุกภาคส่วนที่ได้ลงไปช่วยเหลือทุกคนนะคะคือติดตามข่าวตลอดแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะ อยากจะลงไปช่วยเหลือแต่ว่าทีนี้ก็ไม่รู้ไม่มีกำลังไม่มีอะไรที่จะแบบลงไปช่วยด้วยตัวเองก็เลยฝากแม่บุ๋มไปเพราะว่าก็ติดตามทางไอจีของแม่บุ๋มตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกคนรวมถึง ผู้ภัยทุกท่านด้วยนะคะ
เหมือนเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือใครเราก็จะช่วยอย่างเต็มที่ตลอดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
คือก็ใช่ค่ะคือเรารู้สึกว่าเรามีโอกาสและเรามีกำลังทางด้านนี้ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่ามันก็เป็นแบบอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แบบว่าเป็นสายบุญตลอดเลยใช่ไหมคะสำหรับเบล
ค่ะก็ เขาเรียกได้ว่าอะไรอินคือส่วนตัวเคยเป็นผู้ประสบภัยมาก่อนแล้วรู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไงคือตอนนั้นปี54บ้านเบลว่าน้ำท่วมเป็นหลายเดือนเหมือนกันนะคะแล้วก็เราก็เข้าใจแต่ว่าคราวนี้ก็คือแบบมันมีทั้งโคลนด้วยและเรื่องของสัตว์ที่แบบอพยพไม่ทันก็รู้สึกแบบสะเทือนใจมากๆ
เรียกว่าต้องการความเยียวยาทางจิตใจอีกทีหนึงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็อยากให้ใครไม่ว่าจะมีกำลังในด้านไหนแม้แต่กำลังใจก็สามารถส่งไปให้ทุกๆคนได้นะคะ
อย่างแม่บุ๋มเองก็บอกชื่นชมมาเหมือนกันว่าดูแล้วทำไมคนถึงรักเบลล่าเยอะ
โอ้เราก็ชื่นชมแม่บุ๋มค่ะเพราะว่าแม่บุ๋มเขาสู้เขาลุยมากคือแบบท้อง7 เดือนยังไปลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยตัวเบลยังต้องทำงานอยู่ที่นี่ยังไปไม่ได้เลยก็ เบลว่าทุกๆคนที่ได้ไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นคือเป็นฮีโร่ ส่วนเราก็คือเป็นแบบ supporter ที่อยู่
เห็นว่าพี่เบลเศร้ามากแบบเห็นข่าวนี้ตอนแบบเห็นข่าว
ใช่ค่ะก็ เห็นใจอะค่ะแล้วก็เห็นภาพแบบ before after หรืออะไรอย่างเงี้ยแม้แต่บางทีแบบน้องแฟนคลับบ้านเขาอยู่เชียงรายก็แย่เลยเข้าพื้นที่ไม่ได้รวมถึงก็มีเพื่อนๆบ้านอยู่เชียงใหม่ก็โหทุกอย่าง มันมาเร็วมากเลย
ได้มีโอกาสคุยกับพี่บุ๋มบ้างไหมฮะกับเหตุการณ์
ไม่ได้คุยความรู้ว่าแม่ยุ่งค่ะแต่ว่าก็มีส่งกำลังใจให้ค่ะเพราะว่า แม่คือไอดอลมากค่ะ
มีโอกาสที่จะแบบได้ไปทำอะไรต่อหรืออะไรไหมฮะสำหรับเบลเอง
สำหรับเบลก็จะคอยติดตามอยู่เรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ถ้าช่วยตรงไหนได้ก็จะช่วย
แต่อีกอันหนึ่งไปเที่ยวต่างประเทศล่าสุดเบลช่วงนี้ก่อนหน้านี้
แฟชั่นโชว์เหรอคะ
เออไปทั้งสองค่ะ
ค่ะค่ะก็ไปดูแฟชั่นโชว์เป็น
เล่า moment เล่า moment ให้ฟังหน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
แม้เห็นว่าหวานมากเลย
moment อะไร
moment
ดูแฟชั่น
แม้
ลงรูปลงใจอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
อ๋อ
วันกล่องวันเกิดเนี่ย
ก็เป็นโอกาสแหละเป็นแบบวันเกิดก็ลง Happy Birthday ซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถือโอกาสแบบเปิดตัวไปเลยชัดเจนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
คือก็ไม่ได้แบบเป็นแบบถึงขั้นนั้นแต่ก็ ลงรูปแบบ ค่ะ
ก็คือเหมือนตั้งใจเลือก
อ่า
วัน ตั้งใจเลือกวันพิเศษวันนี้เลยไหมคะเบล บอกไว้เป็นวันเกิด
ก็ใช่ละค่ะเพราะไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะลงให้เกิดเล่นทำไม
แต่ว่าเขิน
ค่ะ ก็เลือกลงวันเกิด
แต่ช็อตที่เลือกลงมันก็เป็นช็อตที่ทุกคนรู้สึกว่ามันโรแมนติกมากอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบว่า ความรักบานสะพรั่งอย่างเงี้ย
ไอ ไม่ค่ะก็เป็นรูปที่เหมือนสต็อกเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วเรื่องมันตลกมากมันเป็น คนอื่นเอาดอกไม้มาให้เราอีกทีนึงก็แบบเดินสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะแล้วคนอื่นแบบก็แบบฉันมีดอกไม้อันนี้แบบเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถ่ายรูปเป็น
อ่า อ่า
moment เก็บไว้เล่นๆว่าเป็นเหมือนให้กันประมาณนั้น
แต่เสื้อผู้ชายที่ปูลองนั่งอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบโอ๊ยตายแล้วซีรีส์เกาหลีสุดๆเงี้ย
ยามันชื้นยามันชื้น
อ่า
ก็เลยต้องปูลองนั่งนิด
ก็คือแบบการ
คือนาทีที่
นึง
ร้องให้เรา
เห็นเขาถอดออกมาแล้วเขานั่นน่ะเราแอบตกใจไหมคะว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
นิดนึง ค่ะก็นิดนึงค่ะเพราะว่าเป็นห่วงแบบว่าเป็นแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาเซลราคา
เสื้อพี่เบล
เขาบอกว่าพี่วินต้องแบบรักพี่เบลมาก
โอ้ เออ ก็น่ารัก
เสื้อหอมไหมคะเสื้อหอมไหม
แม่มันตุยที่พื้น
บอกว่า
ตอนแรกเราก็บอกเอ้ยเดี๋ยวมันเลอะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซักได้
มดขึ้นไหมคะวันนั้นมดขึ้นเลยไหมคะ
คือทำให้ปูอ่ะคันยากอะคือกลับมายังแบบเป็นแผลเป็นอะไรอยู่เลยจากที่นั่น
แต่แฟนคลับเชียร์คนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า แบบชอบอะไรเงี้ย
ก็ขอบคุณนะคะจริงก็เยอะน่าจะที่สุด ที่เคยลงมา
เขาดูแลดีอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นคนใส่ใจแล้วกันค่ะคือถ้ามีเวลาให้ก็มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเขาใส่ใจขนาดนี้เราก็ลงรูปขนาดนี้ตอนนี้มันมีสถานะชัดเจนให้แบบให้ทั้งแฟนๆคลับแล้วก็พี่ๆได้ชื่นใจหรือยังคะ
ไม่มี
เป็นว่า
ไม่มีเหมือนเดิม
เป็นคนสนิทนะคะหรือว่าไงเอ่ย
ก็ได้ค่ะแล้วแต่
แล้ว
มันต้องสนิทขนาดไหนกันเนี่ย
สนิทที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
มันต้องสนิทขนาดไหนกันเนี่ย
สนิทที่สุดแล้ว
แฟนอะเบลอะแฟนเรียกไหนเอออ่ะ
แฟนล่ะ
เรียกแฟนได้ยังพี่เบลค่ะ คนที่ศึกษาดูใจ
ที่จะนำไปสู่การเป็นแฟนอย่างเงี้ยเหรอ
ขั้นนี้
I don't know
เอ๊ะผมว่าจะมีวันแบบบอกเลิกไอ้บอกเป็นเลิก
เป็นเรื่องในการบอกเป็นแฟน
เป็นเลิกบอกว่าเป็นแฟนอะไรเงี้ย
ไม่มีเขามีกันด้วยเหรอคะ เฮ้ยแต่ว่าบางคนเขาก็เชื่อนะว่าถ้าแบบเปิดเยอะจะไม่นี่ไง
แล้วเราเชื่อไหมล่ะว่าถ้าเปิดเยอะเปิดน้อยอะไรยังไง
ก็เดี๋ยวไม่ lucky หรือเปล่า ก็ประมาณนี้แหละเบลรู้สึกว่ากำลังดีแล้ว
แต่ก็เชื่อแหละว่ามันคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แหละใช่ไหมถ้าเกิดเบลลงอะไรแบบนี้เพราะส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยลงอะไรแนวนี้เท่าไหร่ ทางคุณวิวก็มีเขินไหมคะที่เห็นเราลงอะไรอย่างนั้น
เอาจริงๆก็ต้องบอกเขาก่อน ใช่ค่ะเวลาถ้าจะลงอะไรเพราะว่าคือเหมือนเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่หน้าสื่อเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยังค่อนข้างจะไม่ชินสักเท่าไหร่กับกระแสตอบรับที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็นี่เดี๋ยวจะลงอันนี้นะวันเกิดน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ไม่รู้จะลงโอกาสไหน
แล้วระหว่างรูปที่ลงวันนั้นกับรูปที่ขึ้นจอในคอนเสิร์ตพี่ปามี่เขาเกิดอะไรมากกว่ากันคะ
น่าจะคอนเสิร์ตค่ะ
อันนั้น
อันนี้คือแบบไม่ทันตั้งตัวเลยใช่ไหมคะ
เราแอบตกใจด้วยไหม
ใช่ไม่คิดว่าจะมีช็อตนั้นเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าก็ไปดูกับเพื่อนๆกันเยอะมากแล้วก็มีคุณแม่มีเพื่อนคุณแม่มีญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความจริงแล้วที่จริงอ่ะตอนแรกจะกลับแล้วนะแต่ว่าลองฟังซ่อนเก็บพี่ไม่ลองซ่อนเก็บค่ะพี่ ค่ะแล้วทีนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์กลับมาเลยแล้วแบบอุ้ยเราอยู่ในจอ
แต่ก็ไม่คิดใช่ไหมว่าพี่ปามี่จะเล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยอย่างนี้
เออแซว
หนักมาก
แล้วคุณวิวว่าไงบ้างคะเขาเขินไหมลูก
ก็ค่อนข้างค่ะคือเหมือนแบบทำตัวไม่ถูกมากกว่าเพราะว่าไม่เคยโดน จับตามองขนาดนี้และอยู่ในฮอลล์แบบทุกคนคือสายตาแบบพุ่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มี
ก็ค่อนข้างเขินแล้วก็ยังเขินแบบค้างตลอด
แล้วเหมือนพี่มี่เขาก็ถามเลยนะว่าเปิดตัวแล้วเหรอคะเบลล่ายังไม่ตอบเลยต้องตอบผ่านสื่อแล้วนะวันนี้
อะไรกันคะ เชิญพี่มี่มาออกอีเวนต์มาหาว่ากัน
แล้วเราจะมีพาไปเจอพี่มี่แบบว่าจอยพุทธอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่โน้ตอุดมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พาไปเจอ
ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้เจอค่ะเพราะว่าอย่างเหมือนพี่ก้องน้องเบลอะไรหรือว่าเฮียก็อยากนัดอยากเจออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอยู่เรื่อยๆค่ะ
แล้วคุณวิวก็เป็นคนตลกไหมคะที่ไปเจอกวนนั้นเนี่ย
เขาจะพร้อมรับมือได้เลยไหมคะรับ
รับมุกรับอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะฟัง อย่างเดียว
แล้วก็ขำอย่างเดียวอย่างนี้
ค่ะ
หลังจากนี้จะมีโอกาสได้เห็นภาพหวานๆอีกไหมคะจะมีโอกาสลงไหม อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวลองบ่อยเดี๋ยวคนก็ไม่นี่หรือเปล่า
ไม่เลยชอบดู
ลงได้อีก
จริงเหรอ
ลอยกระทงก็ได้ค่ะลอยกระทง
แต่ว่าเป็น moment พิเศษใช่ไหมที่พี่เบลอยากลง
โอ้ส่วนมากจะเป็นแบบ moment นะเป็น moment พิเศษมากกว่า
ยังมีภาพสต็อกอีกเยอะไหม
คุณวิวเขาเขินด้วย
โอ้ย
อยู่ในสื่อ
คริสต์มาส คริสต์มาสจะเป็น moment พิเศษไหมคะ
I don't know ไม่รู้เลยค่ะ
ลอยกระทงลอยกระทง
ลอยกระทงก็ได้เหรอ
เหลือวันเกิดใครไหมคะวันเกิดเบลปะผ่านไปยัง
ยังไม่ผ่าน
รอวันเกิดเบล
เกิดเบล
แต่แล้วกดดันเวอร์ ค่ะ
พี่เบลขออนุญาตถามนิดนึงเราเป็นเจ้าแม่แบบว่าพรีเซนเตอร์พี่เบลแบบว่าเลือกรับงานยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ความจริงต้องเลือกอะไรที่มันเข้ากับตัวเราแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราแล้วก็เรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้วยความน่าไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นตัวแบบ represent ของสินค้าแล้วก็ของ แบรนด์
อย่างตัวพี่เบลว่า มีทีมทำแบบนี้แน่นอนที่แบบ
มีค่ะก็มีผู้จัดการที่จะคอยช่วยคุยกันแต่ว่าสุดท้ายเราจะเป็นเบลที่ตัดสินใจเองด้วย
เราต้องทดลองใช้นานไหมพี่เบลกว่าเราจะตัดสินใจรับแต่ละ
เอาอย่างตัวนี้ก็คือส่งมาให้เบลก่อน3 เดือนค่ะแต่ว่าส่วนมากก็คือจะมีการได้รับผลิตภัณฑ์มาก่อนเพื่อให้เราได้รู้จักกับสินค้าก่อนด้วย
เรียกได้ว่าเราไม่กลัวมีปัญหาตามหลังแบบที่แบบ
คือเอาเป็นว่าเบลพยายามดูอย่างดีที่สุดค่ะพยายามไม่ให้มีแบบข้อผิดพลาดหรืออะไรเรื่องของสัญญาก็จะมีทนายคอยช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่เบล เราเปิดร้านอาหารจีนอะไรคะเล่าให้ฟังหน่อย
อุ้ยอันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะกำลังจะมีร้านอาหารจีนค่ะเป็นของตัวเองก็ไม่ใช่ของผู้จัดการค่ะชื่อร้านเหล่าปลาค่ะ
เหล่าอะไรนะ
ใกล้ๆเหล่าปลา
เหล่าปลาปลาเจ้าพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
เหล่าปลาค่ะเพราะว่าเป็นสูตรของคุณพ่อของพี่พลอยค่ะแต่ว่าเบลอะเป็นแบบได้ชิมมาบ่อยๆกับอาหารของบ้านพี่พลอย เบลอยู่ดีๆก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ร้านอาหารของ
ผู้จัดการร้านมือช็อกเลยเหรอคะ
แล้วพี่เจ
แต่ค่าตัวร้านอาหารนี้เราก็ตรวจสอบแล้วใช่ไหมคะ
การ แบบไม่รู้ตัวค่ะทุกคน
ได้ค่าตัวเป็นอะไรคะ
ได้ค่าตัวไหมคะ
กินฟรีตลอดชีวิตค่ะ
อันนี้เรื่องจริงดิจิทัลฟุตปรินท์เป็นพยาน
ค่ะก็เดี๋ยวจะเปิดวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะใครที่อยู่แถวๆรามอินทราสามารถไปอุดหนุนได้ร้านเหล่าฟ้าค่ะ
มีเมนูแนะนำไหมคะมีเมนูแนะนำไหม
ครอบครัว ขาหมูข้าวมันไก่ติ่มซำอะไรประมาณนี้
คือพี่เบลไปแน่นอนแล้วคุณวิวไปด้วยไหมคะ
ต้องติดต่อทาง ผู้จัดการ
ต่อเดี๋ยวจะเชิญเดี๋ยวจะเชิญ
ดิวเองนะคะ ก็เรียนเชิญพี่ๆด้วยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
พี่พลอย happy ไหมพี่พลอย
เดี๋ยวไปกินสักนิดนึง
happy จะมีกี่คนตัดตรงนี้ไปลงไหมนะ
เดี๋ยวลงโซเชียลมันก็อยู่ที่ว่า
ให้เลย
มันก็อยู่ที่ว่า
มีป้าคนหนึ่ง
เบลจ๋าเหลือบมานิดนึงนะจ๊ะลูกหนึ่งสองดีค่ะหนึ่งนะหนึ่งสอง
เดี๋ยวขอสายตาอีกทีนึงนะจ๊ะเมื่อกี้รีบถ่ายโอเคค่ะ1 2 3 1 2 3ลดจ้า
ตรงนี้ฝั่งนี้นะ
เบลล่าขออันนี้หน่อยค่ะ เบลขอข้างล่างหน่อยนะคะ
ขอเริ่มเดี๋ยวทำนู้นก่อน มุกแสงนี้จ้ะเริ่มเริ่มหน่อยได้ไหมคะโอเคหนึ่งสองสามอีกทีนะคะหนึ่งสองสามสุดท้ายมาหนึ่งสอง พี่เบลกล้องนี้เลยนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ พี่บอลค่ะจะขออวยพรวันเกิดคุณชนด้วยค่ะ เดี๋ยวนะ วันเกิดวันเกิด เดี๋ยวค่ะขอหลบ
เดี๋ยวที่
แม่น้องเบลค่ะ พี่อาร์มยกมือหน่อย ตรงนี้ได้เลย
โอเคค่ะตรงนี้ได้เลยค่ะ
เสียงมันเข้าเสียง
โอ้พี่หลบให้หนูนิดลดให้เรานิดนึง เสียงเข้าไหมคะโอเคค่ะ
Happy Birthday คมชัดลึก23
23 ปีค่ะ พี่อาร์มยกมือนะ
ว่าคุณนะเบล
ไปเราไป
เอาไมค์ไกลไปเหรอคะ
พี่ขวัญโทรมา
ไม่แล้วเหรอ
เก็บเลยใช่ไหมเก็บเลยล่ะ
เดี๋ยวให้เขาพูดกันทีเดียวได้ไหม
โอเคได้แล้ว